รถบ้านสมชาย สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเรามี TOYOTA ALTIS นะคะ 1.6e นะคะ มานำเสนอนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นปี 2016 นะคะ ราคาของมันนะคะจะอยู่ที่ 359,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเราพาชมรอบๆรถกันนะคะ เรามาดูกันในส่วนของภายในของ TOYOTA ALTIS คันนี้นะคะ กระจกนะคะจะเป็นกระจกไฟฟ้าค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นกระจกไฟฟ้าปรับพับได้ค่ะ ส่วนพวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คันนี้นะคะจะรองรับวิทยุ CD MP3 นะคะ ส่วนเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ที่วางแก้วนะคะเรามีทั้งหมด2 4 6 จุดนะคะ ที่ประตูอีกอย่างละจุดนะคะ ภายในนะคะเป็นเบาะสีครีมค่ะ หรือจะเรียกได้ว่าเป็นสีเบจเรามาดูกันด้านหลังนะคะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะสีเบจนะคะ ดูกว้างขวางค่ะ เรามาดูด้านหลังของ TOYOTA ALTIS 1.6e คันนี้นะคะ ของเรานะคะจะมียางอะไหล่นะคะ บวกกับอุปกรณ์เครื่องมือนะคะ นี้นะคะจะรองรับเบนซินออกเทน 91 นะคะ แล้วก็ E85 นะคะ และถังแก๊สของเรานะคะ เป็นถังแก๊ส CNG ที่ได้รับการตรวจสอบนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องของ Toyota Corolla Altis คันนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นเครื่องเดิมๆเลยค่ะ คานยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ น็อตนะคะก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เช่นเดียวกันค่ะ ไม่มีการถอดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ส่วนของเหลวนะคะ เราจะทำการเปลี่ยนก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะคะ ของเรานะคะรับประกันเครื่องเกียร์นะคะ 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรนะคะ เรามาดูกันในส่วนของราคา Toyota Corolla Altis คันนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 359,000 บาทนะคะ ดอกเบี้ยของเรานะคะ เริ่มต้นที่ 2.79% นะคะ ผ่อน 72 งวดก็ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะคะ สามารถติดต่อเราได้ที่ทางเพจ Facebook นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ รถบ้านสมชายนะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรนะคะ 0818151357 นะคะ และอีกเบอร์หนึ่งนะคะ เป็นเบอร์ 0814803351 ค่ะสำหรับสถานที่ตั้งของโชว์รูมรถบ้านสมชายนะคะ อยู่เส้นถนนคูซ้ายค่ะมีนบุรีคลองสามวานะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ และพบกันในคลิปต่อไปนะคะ